ถูกจับตาสัมพันธ์ไร้เงาสามีหลายเดือน เมย์ ปทิดาวัย 46 กะรัตนานๆจะได้เห็นหุ่นแม่ลูกหนึ่งซ่อนรูป กลายเป็นคู่ที่ถูกจับตามองหนักมากสำหรับคู่ของพิธีกรคนเก่ง หนุ่มกรรชัยและภรรยาสาวสวย เมย์ ปทิดาหลังเพจชื่อดังออกมาโพสต์เกี่ยวกับคู่รักในวงการบันเทิงที่ตอนนี้เลิกรากัน โดยที่ฝ่ายหญิงเป็นสาวสตรองช่วงนี้โพสต์แต่ภาพลูก ไม่มีโมเมนต์หวานกับสามีเลยทำเอาชาวโซเชียลพากันเดามากมาย ซึ่งหลายๆคนต่างก็เดาว่าเป็นคู่ของหนุ่มและเมย์และแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา เผยชัดๆสาเหตุเรื่องไม่ลงรูปภรรยา กรรชัยเคยตอบปมดราม่ากลางไอจีมาแล้ว หลังล่าสุดถูกโยงเป็นสามีภรรยาที่เลิกกันแล้ว แต่ไปไหนมาไหนด้วยกันเพื่อสร้างภาพกระแสข่าวเมาแรง ถึงสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ช่วงหลังๆไม่ได้ลงรูปคู่กันเลย ผู้หญิงมาสตรองเก่ง วันๆลงแต่รูปลูกและงานเท่านั้น โดยคนใกล้ตัวก็บอกว่าคู่นี้เลิกกันแล้วแต่เลิกกันด้วยดี เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกที่เห็นไปไหนมาไหนด้วยกัน เป็นการสร้างภาพทำเอาหลายคู่สามีภรรยาถูกโยง หนึ่งในนั้นมีคู่ของหนุ่มกรรชัยกับภรรยาสาว เมย์ ปทิดาก็ถูกพาดพิงไปด้วย ขณะที่เพื่อนสนิทอย่างมดดำคชาภาก็ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของหนุ่มกับเมย์แน่ คู่รักที่เคยถูกชาวเน็ตสงสัยว่าความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนแล้วหรือเปล่า เนื่องจากไม่ค่อยได้เห็นอัพรูปหวานๆให้เห็นเลย ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยเองก็เคยชี้แจงถึงการไม่ลงรูปภรรยามาก่อนหน้านี้หลังเกิดดราม่ากลางไอจีอ่านสาเหตุแล้วมีเงิบมากๆสำหรับพวกที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน ก่อนอื่นขอบคุณนะครับที่ชมลูกสาวผมและคิดอยู่นานมากว่าจะชี้แจงสิ่งที่คุณคอมเมนต์มาในไอจีผมดีหรือไม่ แต่บอกเลยครับว่าผมอึดอัดกับคอมเมนต์คุณมากเพราะสิ่งที่คุณคิดมันเป็นการคิดแทนและตัดสินผมไปแล้ว ถ้าจะบอกว่าผมไม่เคยลงรูปหวานๆกับคุณเมย์เลย กรุณาเลื่อนลงไปดูก่อนพิมพ์หรือพูดอะไรพล่อยๆตามความคิดตัวเองดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องรูปคุณเมย์กับผมและมายูว่าไม่มีร่วมกันก็อย่ามาคิดแทนคุณเมย์ว่าต้องทนผมที่ไม่ลงรูปเขานะครับ เพราะถ้าคุณคิดมุมกลับอีกมุมคุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้ เพราะงั้นอย่าคิดแทนคนอื่นครับ และการที่คุณพิมพ์แบบนี้มันเป็นการชี้นำให้คนอื่นอาจเข้าใจผิด และไม่ชอบผมได้นะครับ และอาจนำมาซึ่งความร้าวฉานในครอบครัวคนอื่นได้ครับ ถ้าคุณหวังดีก็ขอบคุณ แต่กรุณารู้จัก หรือศึกษาคำว่าเรื่องส่วนตัวและสถาบันครอบครัวบ้างนะครับ ขอบคุณ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ